พี่โด้ลั่นโรนัลโดตั้งสามเงื่อนไขสุดจี๊ดหากอยากให้ต่อสัญญากับอัล-นาสเซอร์ ไม่งั้น bye bye กลิ่นดราม่าจางๆลอยมาแต่ไกล เมื่อพี่โด คริสเตียโน โรนัลโด ดาวยิงระดับตำนานแห่งโปรตุเกส ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรอัล-นาสเซอร์ซัดข้อเสนอสุดเดือดใส่ต้นสังกัด หากยังอยากเห็นเขาวิ่งหล่อๆ อยู่ในถิ่นซาอุต่อไป สามข้อไฟแลบที่พี่โดยื่นให้ หนึ่ง บนดอพอกีฬาเถอะพี่ โรนัลโดมองว่าผู้บริหารสายกีฬาคนปัจจุบัน ไม่สามารถขับเคลื่อนทีมสู่ความสำเร็จได้ แถมซื้อขายนักเตะยังเหมือนโยนเหรียญเสี่ยงทาย สอง โค้ชปิโอลี่ ขอบคุณครับ เชิญทางนี้ พี่โดชี้ว่าแท็กติกของโค้ชชาวอิตาเลียนรายนี้ ยังไม่โดนแถมการแก้เกมยังดูลนลาน จนทีมพลาดท่าหลายแมตช์สำคัญ สาม ขอโละแข้งดังบางรายเถอะครับ โรนัลโดเห็นว่านักเตะบางคนชื่อดังจริง แต่ฟอร์มไม่ตามชื่อ แถมบางคนยังสร้างบรรยากาศไม่ดีในห้องแต่งตัวอีกด้วย พี่โดย้ำว่าถ้าอัล-นาสเซอร์ยังอยากคว้าแชมป์ใหญ่ ไม่ว่าจะลีกหรือระดับทวีป ต้องเปลี่ยนแปลงแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่แต่งหน้าทาปากให้ดูดี แฟนบอลเสียงแตก ด้านแฟนคลับและวงการลูกหนังเสียงแตกเป็นสองฝั่ง บ้างมองว่าพี่โดพูดถูก ชัดเจนเด็ดขาด แบบผู้นำที่อยากพาทีมไปไกล แต่บางส่วนก็ส่ายหน้าเบาๆ ว่าเงื่อนไขโหดไปไหมพ่อคุณ สัญญาของโรนัลโดกับอัล-นาสเซอร์จะหมดลงในปีหน้า แต่งานนี้ถ้าสโมสรไม่รีบขยับ อาจได้เห็นพี่โดย้ายทีมอีกครั้งในบั้นปลายอาชีพก็เป็นได้ ใครจะไปรู้